เซตอาหารว่างอร่อยๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารินีพาทุกคนเข้าครัวทำแซนด์วิชแล้วก็ขนมบ้าบิ่นกันนะคะ
มา แล้วสูตรคือต้องใส่แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ มารินีก็คือไม่มีนะคะ
ก็เลยต้มน้ำทำน้ำอัญชันนะคะ
แก้ขัดไปก่อนแล้วกันค่ะ สีม่วงเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกก็คือได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือสีเริ่มไม่ใช่แล้วนะคะ เรื่องสีไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่อร่อยก็พอนะคะวันนี้
ตอนนี้เลิกคาดหวังกับสูตรแล้วนะคะ
ก็คือเติมแป้งเติมน้ำสลับกันไปค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็พักแป้งไว้ในตู้เย็นนะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
มาเบิกตัวน้องเครื่องทำแซนด์วิชตัวใหม่กันดีกว่าค่ะ
สูตรอาหารช่างมันนะคะ แต่เรื่องอุปกรณ์นี้เรายืนหนึ่งค่ะ
น้องเครื่องนี้ก็คือใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ
แค่เสียบปลั๊กนะคะ
ใส่แซนด์วิชลงไปปิดฝาลงนะคะ รอให้ไฟสีแดงดับค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ
น้องเป็นของ Hanabishi นะคะ ยี่ห้อเดียวกับหม้อที่เคยรีวิวค่ะ
น้องจะมีสองเพจให้เปลี่ยนนะคะ
วิธีเปลี่ยนก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ จะมีปุ่มสไลด์ให้กดนะคะ
สามารถเปลี่ยนแล้วทำได้หลายเมนูค่ะ
ถึงคิวของน้องบ้าบิ่นสีครามของเราแล้วนะคะ
มารินีก็จะปิดหลายรอบหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้าบิ่นก็จะสุกช้านิดนึงค่ะ ความกลิ่นความสีสันก็คือเฮ้ยได้นะคะวันนี้การตัดน้องลงจานได้เลยค่ะมารินีจะลองทำแซนด์วิชในเพจนี้ดูนะคะเริ่มแรกก็เอาไข่ลงไปก่อนเลยค่ะไข่สุกแล้วก็เอาขึ้นมาโปะบนขนมปังนะคะ
ค่ะ ทำ เดี๋ยว เริ่ม ค่ะ
ใส่ชีสใส่มะเขือเทศแล้วก็โปะขนมปังไปอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะมีความกรอบชีสเยิ้มอยู่ข้างในค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าใช่อาหารว่างหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เล่นใหญ่ไม่ไหวค่ะ ในส่วนของอัญชันนมสดนะคะ
ค่ะ
มารินีก็ใช้น้องกาสีขาวตัวนี้เลยดีไซน์สวยมินิมอลน้ำร้อนเร็วด้ามจับไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยค่ะ
มากินด้วยกันค่ะทุกคน ใครจะตามอุปกรณ์ครัวจาก Hanabishi ไปหาตามกันได้เลยนะคะ